นี่เห็นไหมคุณผู้ชม นิ้วออกแล้ว เป็นไง เร็วป้าโคตรเร็วอ่ะ <coughs> โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาสอนวิธีหา domain shard ฉบับเร่งรีบ หรือว่ามันไม่รีบวะ มันก็ไม่น่ารีบหรอกเนาะ มันใช้เวลาอยู่อะแต่ว่าคิดว่าเป็นวิธีหา domain shard ที่ make sure สุดแล้ว คือไม่ต้องไปวิ่งตามหาใน map นะครับผม แต่ก็เป็นวิธีที่เหนื่อยน่าดูนะครับ แต่ว่าถ้าคุณรู้วิธีชนะบอสที่ผมจะสอนในอีกคลิปนึงเนี่ย มันจะทำให้คุณฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมาบอกเทคนิคคร่าวๆกันละกัน เพราะว่าตลาดมันโผล่มาพอดีนะครับ ก็ใครอยากเริ่มรับดูรับชมรับฟังรับได้ยินกันแล้วเนี่ย ก็ไปดูกันเลย let's go โอเค ก็วิธีที่ผมจะสอนต่อไปนี้นะครับ น่าจะเป็นวิธีที่หลายๆคนก็รู้กันแล้วแหละ แต่ก็มีคนถามมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะว่ามันดูและทำยังไงนะครับ อย่างแรกให้ทุกคนมาที่ Curse Market ตรงนี้นะครับ แบบ easy easy เหมือนเดิมมานะครับ แล้วเราก็มาหาเช็คทุกๆที่มัน refresh นะ มันจะมีอยู่แบบหนึ่งที่เป็นประมาณนี้ก็คือมันจะใช้พวกของที่มัน drop 100% เนี่ยเอามาให้เราแลกนะครับ ซึ่งในการ refresh ครั้งเนี่ยมันเป็นเจ้าตัวกุญแจของด่านสุดท้ายใน Raid Investigation นะครับ มันจะใช้กุญแจ 17 ดอกในการแลก Demon Finger 1 นิ้ว ซึ่งทุกคนอาจจะมองว่า โอ้โห เล่น 17 ครั้งเลยเหรอ แต่ว่า 17 ครั้งเนี่ยมันคือแบบเยอะที่สุดที่คุณจะต้องลงในการได้ 1 นิ้วนะครับ ซึ่งในการเล่น 1 ครั้งเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะต้องมีกุญแจ drop มาบ้างแหละเนาะ มันก็อาจจะไม่ต้องเล่นครบ 17 เปอร์ เอ้ย 17 ครั้งขนาดนั้น อาจจะเล่นสัก 10 11 ครั้งอะไรประมาณเนี่ย มันจะมีโอกาส drop แล้วก็ในทุกๆครั้งที่เล่นเนี่ย มันก็ยังมีโอกาส drop นิ้วเหมือนกันนะครับ ตามความยากที่เราเลือก มันแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะว่าจะเลือกระดับยากแค่ไหน โอเค เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่ามันทำยังไง แล้วก็จะอธิบายทีนึงว่าเมื่อเราแลกนิ้วมาแล้วเนี่ย เราจะเอานิ้วไปทำอะไรต่อได้บ้าง นิ้วเนี่ยมันถือเป็นสกุลเงินหลักในการแลก Curse Market เลยนะครับ ไม่ใช่แลก Curse Market แลกใน Curse Market ต้องใช้คำนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆอันเนี่ยมันจะมีอันนึงที่ให้ใช้ 51 นิ้วแลก Domain Shard 1 อัน หรือ 51 นิ้วแลก Maximum Score หรือ 51 เอ้ยไม่ใช่ 51 สิ หรือ 10 นิ้วเพื่อแลกไอ้ Purify นี่อย่างนี้ 10 นิ้วเพื่อแลก Purify Hand นี่อย่างนี้ Demon Finger เนี่ยแลก Maximum Score 1 อันเนี่ย 48 เห็นปะบางอันมันก็จะน้อยนะครับ บางอันมันก็จะมากมันแล้วแต่สุ่มในร้านค้าเนาะ โอเค พูดกันเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับว่ามันทำกันยังไง อย่างแรกนะครับ มันจะมีเซตที่เอาไว้ลงฟาร์มบอสอีกที่หนึ่งแต่ว่าผมจะรีบลงให้ดูเลยละกัน ก็ teleport ไปเลย โอเค ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น tip and trick หรืออาจจะไม่ใช่ tip and trick ก็ได้ หลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับว่ามันจะมีผ้าคลุมอยู่อันนึงนะครับ ที่ช่วยเพิ่มระยะในการ dash นะครับ อยู่ไหนเอ่ย เป็น Sinner Cloak นี่ เห็นไหมมันจะเกณฑ์อันนั้นอะ Slotty Higher Double Jump แล้วก็ Distance and Dash with Double Jump and Dash Effect Turn Back as well โอเค อันนี้มันจะเป็นให้ Exorcist เจ้าพวกที่มาร์กไว้ รอให้มันมารวมกันเยอะๆนะครับ จะได้ฟาร์มง่ายๆหน่อย
Lucky I'm alive with you by my side. Yeah, feeling so right with the love on a fine. Ride or die, running loyal to you, got in those veins. You be thinking about me 24/7, 365 every day. More than I'm feeling, I can verify that. Check mark for whatever your wishes, my command. We can go to wherever, nothing really matters as long as we're together. Baby, you're the one. Baby, I
แล้วก็ตรงจุดนั้นอีก ล่อมารวมกัน เอ้า มึงยังไม่ตายอีกเหรอไอ้กัน นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกไป แล้วก็เปิดกล่องมันก็จะมีโอกาสได้นิ้วเหมือนกัน แล้วก็บัฟดวงนิดนึงครับ โอเค quest เกิดใกล้ๆตรงนี้เลย จะได้ง่ายต่อการทำหน่อย
And I know, and I know, and I know what it takes. Give me all
โอ้ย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 
won't let it go to waste. Oh, even in the darkest nights, you're my guiding light, bright in darker days. You're all I crave. You're the one. Baby, I promise that 널 지켜줄게. I know you'll do the same thing.
โอเค จบอีกอัน นี่ เห็นไหมคุณผู้ชม นิ้วออกแล้ว เป็นไง เร็วป้าโคตรเร็วอ่ะ โอเคภารกิจ Rescue This Love เรียบร้อยเสร็จอีกอัน เห็นปะเมื่อกี้คือจริงๆเราไม่ต้องเล่นครบแบบ17มันก็มีโอกาสออกใน เลทนะครับคุณผู้ชม ก็คือผมว่าแบบ ฟ้าไม่ถึง ไม่ขอพูดแล้วกันเดี๋ยวมัน โมโอ้อวดเกินเดี๋ยวมันไม่ได้แล้วจะหน้าแตกเอา โอเคต่อมาก็เป็น Exorcist รอมาอยู่ครับ เอ้ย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 
Remember the times 난 아직 집 앞에 서 있어 아직 기억이 나 Bittersweet now 하루 지나가도 I ain't sleeping in now 미치도록 노력해도 can't explain it how yeah 좀 더 잘할걸 같이 있을 때 I should've said it 말할 거 미안하지만 난 이제 moving on and on 이제 삶이 지쳐 think it's time we move along yeah.
โอ้ยอย่าบังทางดิ
Yeah, 추운 겨울날 새벽 문자 보냈지. 잠깐보다 술 취해 몰래 내가 보냈지. 난 몰랐지 너도 같은 생각이라고. 미안하단 말 없이 you told me that you gotta go 누구보다 You deserve a better man.
โกโกกลัว
I don't think I can. 후회될까봐 난 요즘 겁이 나. 갈수록 좀 날개지. For now I guess I gotta lie. I know I was at my worst, and I took you for granted. And I took the wrong turns, wrong choices, yeah, I took advantage when I should have been patient and kind, instead of making weak alibis. I really messed up, sorry I was bitter, I can do better. Lately I've been thinking about you, made me wanna try and undo everything that hurt you bad and made you sad. Sorry I was bitter. Sorry I could've been better for you. Sorry I could've been better for you. Sorry I could've been better for you.
เฮ้ยมันปิงจังอะ
Better for you. Sorry I could've been better for
เรียบร้อยครับ อาจจะนานไปนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นด่านที่ ยากด้วยด่านนี้ โอเคผมลืมกดบัฟเลยเมื่อกี้น่าจะได้แล้วเนี่ย โอเคนะครับ เราก็จะได้เจ้าตัวกุญแจนี้มา นี่ ไปเสร็จแล้วเราก็ฟาร์มอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าแบบมันจะสิ้นสุดเวลาหรือแบบถ้าเบื่อแล้วก็เลิกฟาร์มเนี่ยก็ได้ แล้วก็ไปแลกนะครับ แค่นั้นแหละ เราก็จะได้นิ้วมาแบบบึ้มบัมซัมไว้โอเคครับ แล้วก็กลับมาที่หน้าล็อบบี้กันนะครับ พอเราได้ฟาร์มนั้นมาเยอะๆแล้วเนี่ย สมมตินะ เราฟาร์มนี้แล้วก็เอามาแลกเนี่ย แลกเป็นนิ้วใช่ปะแต่ถ้ามันเป็น domain shard เมื่อไหร่เนี่ย เราก็เอามาแลกเลยครับ ตรงนี้เนี่ย ซึ่งผมก็มีความใกล้เคียงที่จะได้มันแล้วอีกไม่นานนี้หรอกนี่เป็นไงใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้วเราก็ฟาร์มวนไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็ทั้งหมดมันก็จะมีประมาณเท่านี้แหละง่ายๆ easy ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสอนทำ build บอสนะ build ตีบอสแบบบึ้มๆเลยโอเคนะเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ